มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ Learning for Young Creative Mind จุดประกายความคิด ปลูกจิตสร้างสรรค์ รังสรรค์ความรู้ไปกับกุ๋งกิ๋ง ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานคร แห่งที่หนึ่งจตุจักรกันค่ะ ในที่สุด กุ๋งกิ๋งก็ได้มาเที่ยวที่นี่สักที คุณพ่อคุณแม่บอกเสมอว่าที่นี่สนุกมาก อยากให้กุ๋งกิ๋งกับน้องต้นกล้าได้มาเที่ยว แล้ววันนี้กุ๋งกิ๋งก็ได้มาตามฝันแล้วค่ะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานคร แห่งที่หนึ่งจตุจักร ศูนย์การเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กๆได้สนุก และเพลิดเพลินกันแบบสุดๆ ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์เด็ก ทุกคนจะได้เล่นอย่างมีอิสระผ่านกิจกรรมเกม interactive รวมถึงมีภาพยนตร์ โฟร์ ดี ให้ดูด้วยนะ สุดยอดไปเลย วันนี้กุ๋งกิ๋งจะพาทุกคนมาที่อาคารยูนิลีเวอร์ สนุกได้ตั้งแต่อายุ สาม ปีจนถึง สิบสอง ปีเลยค่ะ ที่นี่เดินทางมาไม่ยากค่ะ เพื่อนๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ขับรถมา นั่งรถโดยสารสาธารณะ หรือจะนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ค่ะ สะดวกมาก ไม่ไกลเลย ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานคร แห่งที่หนึ่งจตุจักร อาคารยูนิลีเวอร์ แบ่งเส้นการเรียนรู้ไว้สองเส้นทางค่ะ เส้นทางแรกก็คือ เส้นทางระบายฝันปั้นเมือง เหมาะสำหรับเด็กวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปี ส่วนเส้นทางที่สองชื่อว่า เรียน เล่น เพลิน เหมาะสำหรับเด็กวัย สามถึงสิบสอง ปี ซึ่งในแต่ละเส้นทางก็จะมีจุดให้พวกเราได้สนุกไปเรียนรู้ไป ตอนนี้กุ๋งกิ๋งอยากจะเข้าไปดูข้างในแล้วล่ะค่ะ พร้อมที่จะตะลุยไปแต่ละจุดกับกุ๋งกิ๋งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย เริ่มต้นกันที่เส้นทางการเรียนรู้แรกกันเลย เส้นทางระบายฝันปั้นเมือง เหมาะกับเพื่อนๆวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปี ในโซนนี้จะแบ่งออกเป็น เจ็ด จุดการเรียนรู้ ก่อนเข้าไปก็จะมีสมุดสแตมป์ให้เพื่อนๆได้พกเข้าไปด้วยค่ะ เส้นทางนี้ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ เอาละค่ะ กุ๋งกิ๋งพร้อมมากแล้ว เริ่มกันเลย เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าก่อนจะมาเป็นกรุงเทพมหานครแบบในปัจจุบัน ที่มีรถไฟฟ้า มีตึก มีอาคารเยอะแยะมากมายแบบนี้ กรุงเทพมหานครในอดีต เขาเป็นแบบไหนกันมาก่อน มาตามหาคำตอบกันที่นี่ ห้องระลึกบางกอกค่ะ ห้องนี้จะมีเกมและกิจกรรมที่ทำให้เพื่อนๆรู้จักจุดเริ่มต้นกรุงเทพกันมากขึ้น ผ่านเรื่องราวในอดีต ทั้งวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ที่สะสมมาจนก่อเกิดเป็นกรุงเทพแบบที่เราอยู่กันในทุกวันนี้ แถมในห้องนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้เพื่อนๆได้ลองแต่งชุดประจำชาติกันด้วย เพียงแค่เพื่อนๆเอาหน้าเข้าไปตรงนี้ ก็จะได้ใส่ชุดประจำชาติของประเทศต่างๆแล้ว รู้ไหมคะ ว่าต้นไม้ประจำชาติของเราคือต้นอะไร ถ้าอยากรู้ เพื่อนๆสามารถหาคำตอบได้ที่นี่เลยค่ะ ห้องป่ามหัศจรรย์ และนี่ก็คือต้นไม้ประจำชาติของเรา ต้นราชพฤกษ์นั่นเอง ต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ขนาดกลางผลัดใบ มีดอกสีเหลือง ชูช่อสวยงามค่ะ ส่วนต้นไม้ประจำกรุงเทพมหานครก็คือต้นไทรย้อยใบแหลม เป็นไม้ยืนต้น มีรากอากาศย้อยสวยงาม ต้นไม้ต้นนี้แสดงถึงความร่มเย็น เป็นร่มโพร่มไทรให้กับคนที่อยู่ และนอกจากเพื่อนๆจะได้ทำความรู้จักต้นไม้ประจำจังหวัด และต้นไม้ประจำชาติแล้ว ยังมีมุมกิจกรรมระบายสีเมล็ดพันธุ์ ระบายสีเสร็จแล้ว ก็นำผลงานของตัวเองมาสแกน ก็จะปรากฏขึ้นบนจอเราไปดูผลงานของกุ๋งกิ๋งกันนะ กุ๋งกิ๋งคิดว่า ถ้าในเมืองมีต้นไม้ดอกไม้เยอะๆ ก็คงจะดีนะคะ ใครชอบดูภาพยนตร์ ต้องชอบห้องนี้แน่นอนค่ะ เพราะห้องนี้มีภาพยนตร์เสมือนจริง ที่มาทั้งแสง สี เสียง มีทั้งลม แถมเก้าอี้ก็สั่น เหมือนอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลย น่าตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญ ก่อนเข้าชมภาพยนตร์ เพื่อนๆต้องใส่แว่นวิเศษอันนี้ก่อนนะ เป็นแว่นสำหรับชมภาพยนตร์ โฟร์ ดี ใส่แล้วเพื่อนๆจะเห็นตัวการ์ตูนลอยไปลอยมาด้วยค่ะ อยากดูแล้วใช่ไหมล่ะ ตามกุ๋งกิ๋งมาเลย ภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเมือง ว่าถ้าเราไม่วางแผนการสร้างเมืองให้ดี จะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง และเขาก็จะให้เพื่อนๆช่วยกันสร้างสรรค์เมืองในฝันให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง กับภารกิจ Kids Power ค่ะ ห้องนี้ชื่อว่า ห้องป่าในกรุงค่ะ ว่าแต่ในกรุงในเมืองแบบนี้จะมีป่าไหมนะ ห้องนี้เขาจะบอกว่า การที่มีต้นไม้เยอะๆในเมือง จะช่วยสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับเมืองได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งกุ๋งกิ๋งก็ว่าจริงนะ ต้นไม้นอกจากให้ความร่มรื่น มองดูสวยงามแล้ว ก็ยังทำให้อากาศบริสุทธิ์อีกด้วย งั้นเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ผ่านเกม interactive สนุกๆดีกว่าค่ะ พลังงานอยู่รอบตัวเรา และพลังงานก็สามารถสร้างประโยชน์ได้มากมายเลยล่ะค่ะ ห้องนี้เป็นห้องพลังงานแห่งอนาคต เพื่อนๆจะได้รู้จักและเรียนรู้ความสำคัญ และประโยชน์ของพลังงานสะอาดที่หาได้รอบตัว ทั้งพลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานชีวมวล รวมถึงพลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านเกมสนุกๆแบบนี้เลย ใครๆก็อยากมีบ้านที่สะอาด เพราะฉะนั้นเรามารักษาความสะอาด และรู้จักการจัดการกับขยะให้มากขึ้นดีกว่านะคะ ห้องนี้เราจะได้ทำกิจกรรมสนุกๆผ่านเกม interactive ได้ลองแยกขยะด้วยตัวเอง เรามาลองดูกันค่ะ กุ๋งกิ๋งจะแยกถูกไหม <laughs> นอกจากแยกขยะแล้ว เพื่อนๆจะได้เรียนรู้ที่มาและผลกระทบของขยะอีกด้วยค่ะ และห้องสุดท้ายของเส้นทางแรกก็คือ ห้องมหานครอนาคตค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เพื่อนๆจะได้นำความรู้ตั้งแต่ห้องแรกมาใช้ทำกิจกรรม เพื่อสร้างเมืองในฝันกัน ว้าว แค่คิดก็สนุกแล้วล่ะสิ เมืองในฝันของกุ๋งกิ๋งจะมีอะไรบ้างนะ มาสร้างเมืองในฝันผ่านเกม interactive กันค่ะ แล้วมาดูกันว่า เมืองในฝันของกุ๋งกิ๋งหน้าตาเป็นยังไง <laughs> มาถึงเส้นทางที่สองกันบ้าง เส้นทาง เรียน เล่น เพลิน เหมาะสำหรับเพื่อนๆอายุ สามถึงสิบสอง ปีค่ะ เส้นทางนี้มีสองจุดการเรียนรู้ คือ ห้องกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการ และห้องเรียนจราจรและลานจักรยานขาไถ เส้นทางนี้ใช้เวลาไม่มากค่ะ ประมาณ สี่สิบ นาทีต่อจุดการเรียนรู้เท่านั้นเองแล้วก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยอธิบายข้อมูลต่างๆให้เราฟังด้วยค่ะ ห้องนี้มีหนังสือนิทานด้วยนะคะ ดูสิ นอกจากนิทานแล้ว ห้องนี้ก็ยังส่งเสริมเรื่องของสเต็มอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมีตัวต่อแบบนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้เล่น ช่วยส่งเสริมจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะทางคณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ รวมถึงเทคโนโลยีด้วย เพื่อนๆคนไหนชอบต่อตัวต่อ ก็สามารถมาหยิบเล่นได้เลยค่ะ ห้องนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เหมือนจำลองท้องถนนจริงๆมาไว้ในห้องนี้เลย อยากขี่จักรยานขาไถคันไหน เลือกได้เลยนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่จะคอยดูแลความปลอดภัยให้ด้วยค่ะ ขี่ไปก็ได้เรียนรู้กฎกติกามารยาทในการขับขี่ ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรเหมือนบนท้องถนนจริงๆด้วยนะ กิจกรรมนี้จะช่วยฝึกการมีน้ำใจ การเคารพกฎหมาย มีวินัย และช่วยให้เรามีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมอีกด้วยค่ะ น่าสนุกจังเลย ได้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักร อาคารยูนิลีเวอร์วันนี้ กุ๋งกิ๋งชอบมากๆ สนุกมากๆเลยค่ะ สมแล้วที่คุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่า ถ้ากุ๋งกิ๋งมา กุ๋งกิ๋งต้องสนุกสุดๆแน่เลย ใครอยากมาเปิดประสบการณ์แบบ interactive ที่นี่ ว้าวมากจริงๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาคารอื่นๆที่ให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้เพิ่มเติม เช่น อาคารทอตะวัน อาคารสายรุ้ง และอาคารจักรวาล พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักร อาคารยูนิลีเวอร์ เปิดทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ใครมาแล้วชอบห้องไหนบ้าง อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกุ๋งกิ๋งนะคะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลาสี่โมงเย็น แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ